แม่หลาย ๆ บ้านมีข้อสงสัยว่านม Infatrini ทำไมถึงเหมาะกับเด็กน้ำหนักน้อยน้ำหนักตกแล้วเมื่อน้ำหนักน้อยน้ำหนักตกเกณฑ์กินนมผงสูตรปกติได้ไหมคำตอบก็คือกินได้ค่ะ แต่ว่าน้องจะได้รับพลังงานในการทำน้ำหนักได้ไม่เพียงพอค่ะ เพราะในนม Infatrini นะคะ ให้พลังงานสูงค่ะ เป็นนม High Energy Formula ค่ะ แม้ลูกจะกินได้น้อย แต่ได้รับพลังงาน ครบช่วยเร่งน้ำหนัก ให้ทันช่วงวัยที่ควรค่ะ Infatrini มีโปรตีนและไขมันที่ย่อยง่ายค่ะ ช่วยให้น้องดูดซึมสารอาหารได้ดีค่ะ แม้ธาตุจะยังไม่แข็งแรงก็ตามค่ะ Infatrini มีทั้งกอสและฟอสใยอาหารทำงานร่วมกันค่ะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ป้องกันท้องผูกในเด็กที่กินยากค่ะ และยังเหมาะกับเด็กที่ต้องการฟื้นฟูเรื่องน้ำหนักค่ะ เช่นน้องหลังป่วยเบื่ออาหาร เด็กที่มีภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือน้องที่กินนมแม่แล้วน้ำหนักไม่ขึ้นนม Infatrini นะคะให้พลังงานเฉลี่ย 100 แคลอรี่ต่อ 100 ml ค่ะ หรือ 30 แคลต่อออนซ์ค่ะ การชงของนม Infatrini จะไม่เหมือนนมสูตรปกติทั่วไปนะคะ ดังนั้นจะมีการชงนะคะตามน้ำหนักนะคะ และก็สัดส่วนให้ถูกต้องตามโภชนาการ ส่วนนมสูตรปกติทั่วไปนะคะ จะให้พลังงานอยู่ที่ 67 แคลต่อ 100 ml ค่ะ หรือ 20 แคลต่อออนซ์ค่ะ ดังนั้นในกลุ่มเด็กที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก จึงต้องการเพิ่มพลังงานมากกว่าเด็กปกติทั่วไปค่ะ ถ้าบ้านไหนนะคะ ลูกกินน้อยกินไม่เก่ง เลือกกินน้ำหนักน้อยน้ำหนักตกเกณฑ์ก็สามารถใช้ Infatrini ในการเสริมให้น้องได้นะคะ และก็จะมีหลายบ้านที่เป็นเด็กแพ้โปรตีนวัว ก็จะบอกว่าฮัลโหลแม่ค้ามีนมเพิ่มน้ำหนักสำหรับเด็กแพ้โปรตีนวัวบ้างไหมคะคำตอบคือไม่มีค่ะ เพราะนมเพิ่มน้ำหนักจะมีทั้งโปรตีนวัวและก็เลซิตินที่เด็กแพ้โปรตีนวัวกินไม่ได้ค่ะ ดังนั้นบ้านไหนที่เป็นเด็กแพ้โปรตีนวัวต้องการตัวช่วยในการ up น้ำหนัก ตัวนี้ค่ะ ใส่นะคะในนมให้น้องมื้อเช้าค่ะ เพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่ดูดซึมได้ดีที่สุดค่ะ เพียงนะคะ น้อง 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ที่ยังไม่ถึง 1 ปีครึ่งซองค่ะ ใส่ในนมรสชาตินมจะไม่มีการเปลี่ยนรสนะคะ ส่วนบ้านไหนนะคะ น้อง 1 ปีขึ้นไปแล้วก็ใส่ 1 ซองได้เลยค่ะ ในกล่องก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ 10 ซองค่ะ 6 เดือนไม่ถึง 1 ปีนะคะ ครึ่งซองค่ะ เท่ากับ 1 กล่องจะกินได้ 20 วันค่ะ ส่วนบ้านไหน 1 ปีไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ 1 ซองนะคะ จะกินได้ 10 วันค่ะ เพราะ 1 ปีไปแล้วต้องได้รับ 1 ซองค่ะ ดังนั้นนะคะเซ็ตถูกใจแม่นะคะสำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไปนะคะ Infatrini vs Bloom ค่ะ ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Bloom ค่ะ ให้ไลซีนนะคะมากถึง 600 มิลลิกรัม แล้วก็กลูตามีนอีก 800 มิลลิกรัม มีอะโวคาโด มี MCT oil ค่ะเมื่อเขาทำงานร่วมกันผลลัพธ์ก็จะออกมาชัดเจนได้เร็วขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ บ้านไหนนะคะ ลูกค้าที่แพ้โปรตีนวัวก็เอาตัวนี้ไปเสริมกับนมนะคะ Extensive Hydrolysis Formula ของน้องได้เลย ก็จะเป็นพวกแปปติ แกตโต นูตามิเยนนะคะ นีโอเคตเพอร์อะมิโน กลุ่มพวกนี้นะคะ บ้านไหนนะคะ ต้องการผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถเสริมในนมกลุ่มเพิ่มพลังงานได้ค่ะนะคะทั้ง Infatrini นะคะสำหรับน้อง 6 เดือนขึ้นไปเท่านั้นนะคะ S26 LBW ค่ะ Enfa Premature ค่ะ อันไหนไม่รู้ว่าจะเลือกนมตัวไหนก็สามารถทักแชทได้เลยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องแอดมินค่ะนะคะ แล้วเจอกันค่ะ